เฮ้ย
เฮ้ยทำไมม่วงหมดเลยอ่ะ
เนี่ยจริงปะเนี่ยเธอ
โอ้อีตอแหละ
ไอสัตว์โคตรเอาอะครับ
กีตาร์จริงๆตัวมึงก็ม่วงแต่มึงต้องถอดกางเกงก่อน
เฮีย
แปลกๆนะไอ้เหี้ยไหนนะ
เฮียถอดไงวะ
สตาร์คาที่
มาเดี๋ยวช่วยถอด
ที่เต็ม
ไอ้ท่ามันกวนตีนเลยปะไอ้ท่ารูปผมเนี่ย
<laughs>
สวัสดีพี่โซ ไล่ตี ไล่ตีมึงไง
ไอ้ทูมเก่งอยู่แล้วช่วยแค่นี้พอละ
เออ skin ใหม่มันเข้าเมื่อไหร่วะไอ้ตอง
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยเจ็บ เจ็บ ช่วยด้วยครึ่งหลอดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็ได้เลือดคืนเนี่ย โอ้ยโสระกายกะ
ยิวกันยิวกัน
แผนเล็งซับก่อน
ว่าไงนะเล็งซับก่อนเนาะ
ใช่ เอ ดี เล็งซับซับเล็ง เอ ดี เหมือนเดิมวะ
โอเค
กูว่าไม่งโกงไอ้สัตว์
อาฆ่ามันเลยเปล่าอาร์ต
ไม่มีชาม
ถ้วยดิ
แล้วมีมีช้อนเหรอ
<laughs> จาน
อะไร เออ
โอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไม่ดิกูมีชามแล้วนี่
มาดิมาดิมาดิมา
กูมีจานกูมีจาน
กินข้าวกันเหรอ
มาดิมาดิ
มีดอะมีดอะมีดอะ
กูมีมีด
ได้แฟดได้แฟด
กูเสียวแฟดสิไง
ได้จากทีมตัวเอง
ซับเล็ง เอ ดี เอดีเล็งซับ
กลับบ้านตอนพันสาม
กลับบ้านตอนพรรษา บวชเหรอ
What the fuck มันมันมันแดดมันแดดตีแดดตีเลยรัวๆเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปแอบตรงนี้ให้มันกดมันนะ
ได้ได้ได้ มาดิเพื่อน นี่
อืม
ไม่เสียดาย
จริง
กำลังไปนะจ๊ะ
เชียร์คิดตีเจ็บชี้หายเฮ้ย
อุ๊ย
ถ้าไม่จบกูกลับไปสวนนะ
มีกูปะล่ะเนี่ย
ไปเหรอ
เสือแฟดเสือแฟด
เฮ้ยเฮ้ยพี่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 
ไอ้เหี้ยโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
โอ้โหมัน
โทษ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 
มันอีแฟดใส่กูเลยไม่ไม่เป็นไร
เชี่ย มันใส่สุดเหรอ มาดิวะ
เกิน
มาดิไอ้เด็กเชี่ย มึงจะเอาเหรอเฮ้ยมึงจะเอาเหรอเฮ้ย มึงจะเอาเหรอเฮ้ย
พอละพอละ
อืม
<laughs>
เจ็บละ
ใส่มันเลยใส่มันเลยต่องกูมากาโม
กลางหายกลางหาย
กายหาง
โอเคโอเค
กังหัน
กายหาง
โอเคโอเคกูไปแล้วกูขึ้น
กังหันกังหันกังหัน กังหันกังหัน
กังหันกังหัน
หันหน้า
ตัวอะไรกันน่ะกันกันโซ
วิทูเหมือนดูมเลยอะ
โก
ลุมฟิตเหรอ
อยู่แล้วกูดุมฟิตกูดุมฟิต
อะไรเหี้ย
ดูมดึม
ดึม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 
ดุมดุม ดุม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 
ดึมดึมดึม
เฮ้ยอย่ายิงกูโอ้โห
สวย ผู้ใช้หมัด
มัดอะไร
ไอ
หมัดเกวียงควาย
หมัดเห็บ
เครื่องควายมันเล่นสายวันช็อตได้ปะกูอยากพุ่งไปแล้วกูต่อยตู้ตายเลยอะ
ไอทูเป็นนักสู้พันข้าวหลามเหรอ
เออนักสู้พันงูหลาม
อะไร
อะไรไอไอไออาร์ต
โหลว่า
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีหรอกไอ้สัตว์
เล่นแอลอยู่เหรอ
เออ
กูบอกเลย
เออ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีเงินบินงานเลยกูขอพ่อไปต้องพันหนึ่ง
สวย กูกำลังตามหลังอยู่
ไอ้
เออ
แล้ว
เหี้ยเดี๋ยว
ตาม
อาทิตย์เนี้ยไอ้เหี้ยชิบหายทำไงดีวะต้า
นี้รีเมคมันไม่เป็น mythic แล้วใช่ไหม
โอ้ย
มึงจะขอกูมึงก็พูดมึงไม่ต้องมาบอกว่าทำไง
โอ้โห
เหี้ยเออไอ้ต้ากูขอยืม
ดีวะ
โอ้
เงินมึงหน่อยดิต้า เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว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 ค่อยบอกว่าเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยน่าปล่อยให้กูอีดู
กูไม่ให้
เออ
เรากดเขาเกินไปเปล่าวะ
เออติดป้อมเกิน
เหี้ยตีไม่เข้าเลยเพื่อนช่วยด้วย
เมื่อกี้โซกะได้อันตีปะ
กูดีวายซันเดอร์ไอ้ซันซันเดอร์ด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่มั่นใจ
เหี้ยมันไม่ตายเลือดมันจะเลือดมันกลับมันจะครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
อีเวน โอ้ย
นี่เด็กเหี้ยขออุ้มหน่อย
อ้าว
เชี่ยเชนมา
ฮะเชนยังอยู่นี่
ชาเมน ไม่ อันตีมา
โซลการอด
ฮะจริงเหรอเอ๊ะแต่แต่ตัวมันอยู่นี่นะ
มาแต่โลมันมันให้โลได้
เอ๊ะหรือว่ามันไม่ได้ cancel มาโดนกูดึง
เออ ถ้าโดนดึงอ่ะมันจะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
cancel เอง
เชี่ยแสดงว่าจังหวะได้อยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เออจังหวะดี จังหวะดี
ไปหาอะไรสนุกเล่นล่างเดี๋ยว
เอาเฮ้ยใครเนี่ย
นี่ไงขึ้นมาหาละ
เฮ้ย
คุณเป็นใครครับนี่
สนุก
กูตายนะอย่างงี้
สนุกเกินอย่างนั้นอ่ะ
เจ๊เจ๊ผิวจ้าผิวจ้าตัวนี้เอลดีด้วย
อือหือ
โยกบ่อย
เนี่ยอีสลีป
ว่าไงน้องโช
อุ้ยไม่ไอสัตว์นั่นป้อมกูไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย
ปั๊บปึ๊บปั๊บไม่โดนสักอัน
อะไรวะนะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเดี๋ยวแทงป้อมให้
รอคีปก่อนนะรอ
เฮ้ยเชนลงนะ
มาดิ
แถวๆเนี้ย
เดินตามมาเลยเดิน เตรียมวิ่งเข้าป่า ไอ้มันเอาขึ้นนี่
แต่แต่ดาบดาบมันอยู่นี่นะ
มันกลับมันกลับมันกลับกลับเข้าป้อม
น้องโชว์ทำร้าย
มีลิฟฮาร์ด
ไปอามา
นี่เด็กเหี้ยนี่
เอาปะล่ะ
เอามัน
ปักผี
จะอยู่แช่งอยู่
ไอโบกูตีลิฟอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปรี้ยวไอ้เหี้ยเลย
มังกรแดง
มังกรแดงของกูน้องโชว์เล่นอะไร โอ้รู้ละ
เดี๋ยวดันคลิปเข้าป้อมให้
น่ารักจัง
เอาเฮ้ยใครนั่งนี่
อ้าวเฮ้ยทำไมเยอะงั้นน่ะ
เอ้าเฮ้ย
โอเคป่ามันอยู่นู่นเดี๋ยวไปมังกร
ตีป้อมมาเลยตีป้อมมาเลยเออ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วกำลังไป
โอ้ยสองร้อยล้านตัว
โอ้โหไม่มีตีโว้ยชิบหายแล้ว
กูไปเลยเนี่ย
ตายแทนเดียวอย่างงี้
ไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
เออขึ้นไปเลย
อ้าว เออ
มีชามให้นะจ๊ะไปเร็ว
เดี๋ยวขอช้อนส้อมด้วย
ไม่อยากได้ถ้วย
อ่ะ
ไปเอาหลังครัว
โอเค
ปุ๊บ
อายุ
ทุกคน
ฟุบับ
อะไร
มาจากไหนวะ
โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนั้นอ่ะ
นินจาดีฟิว
ผมล่างก็โดนกูเหล่าโดนล่างก็โดนกูเหล่าบน
มังกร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 กินกูมังกรกินกู
ก่อนกินมี
ผมล่างก็โดนกูเหล่าบน
มังกรกินมี
มาตาย
มังกรกินหมี่โอนะ
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ยเขาขึ้นไปแล้วว่าเขาขึ้นไปแล้วว่า
เอาเฮียดึงครับ อ่า
เออ
เฮ้ย
เออหลังป้อม
อุ้ยอาร์ตแทงป้อมให้โบ
มาช่วยแล้วโบ
ไอ้เหี้ยชิบหาย อ้า
พี่ก็เบาๆหน่อยพี่ผมไม่มีมานานแล้วพี่
วเลือด คือเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะไอ้สัตว์ตีเหี้ยอะไรไม่เข้าเลย
โอ้
โอ้โห <laughs>
มันถึกเลยสัตว์
เฮ้ยถึกอะไรอ่ะ
กูมี collector นะเว้ยไอเวน
เหี้ยอะไรขนาดนั้นน่ะตีไม่เข้าโว้ย
กูเคาะสู้มันไม่ไหวได้ไงวะไอ้เหี้ยนี่มันถึกแล้วก็เลือดเอ๊ะไม่ใช่ damage มาจากไหนนักหนา
ไม่เห็นมาจากไหนเยอะแยะวะไอ้เหี้ยโผล่มาเนี่ยไอ้สัตว์
เออ
โอ้ยอาไปมังกรกัน
อ่าน
ไปเดี๋ยวไป
กูพูดออกมาแล้วกูเต้นด้วย
แล้วพี่คนนี้เขาโอ้โห ไปล่ะไอสัตว์
ผลของฮาร์สติลกับโล่เผาไอ้เหี้ย
มึงดูดิ ตีกูกี่ทีเนี่ย เชี่ยมันแรงจากอะไร
เหี้ยไก่
เรียบร้อย
จริง
เช่นโอ้
โอ้โห
โอ้ย
โหเชี่ยเช่นแรงมาก
อาติว
เป็นเหี้ยอะไร
โอ้ย เชี่ยแรงสัตว์เลยเชี่ยเช่น
กูมากามูกูมากามู กูต่อยหลังให้กูต่อยหลังให้เหลือแม่งคนเดียวแม่งก็ทำอะไรไม่ได้มั้ง
มา
มังด้วยไอ้เหี้ย
เอาแม่งดิทูเอาแม่งดิทู
นาชอตฮูดด่วนๆเลยสัตว์
กูต่อยแม่งก่อนเลยมาดิไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เอ้ย เออชนะแล้วไอ้เหี้ยไฟเนี่ย
เออ โอ้ยเหี้ยสโลว์เกิน
สวยดูเออ
ดันดันมังกรมังกรมังกร
มังกร
เอาไอ้เหี้ยนั้นได้เท่ากับชนะ
เออเอาเหี้ยนั้นได้ชนะไอ้เหี้ยแม่งติงต้องไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรับใช้ชาติก่อน
มึงเห็นไอ้เหี้ยเบิ้มปะ
นี่กูลุ่มผมหลบมาดิ
ลูกผมหลบ
ไอ้ตองไอ้ตองไอ้ตองตีแล้วหมุนไอ้ตองตีแล้วหมุนโชว์หน่อย
คืออะไร
อะไรนะ
ตีแล้วหมุนโชว์หน่อย
อันนี้เหรอ
แป๊บนึงนะกูเล่นเกมอยู่กูไม่หันไม่ได้หันกูขออีกที อุ้ย มาอีเด็กเชี่ยนี่มึงต้องโดนลุกมึงต้องโดนลุก
โอ้โหแฟดไม่ได้ด้วยสัตว์โดน
เฮ้ยเฮ้ยกูไปเอาตัวข้างในดีกว่า
กูกลับก่อนนะ
สู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆ
กลับ <laughs> ไอ้ทูช่วยเพื่อน
สู้ๆสู้ๆ
วิสัท
ไอ้เหี้ยดูแม่งโยนเกมไอ้สัส
แค่ Heartsteel มันก็แรงแล้วว่ะ Heartsteel มันห้าร้อยกว่าเลยนะ
มันบองไม่ทีเดียวไอ้อาร์ตแบบสลบไปไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่นี่เนี่ย
อือหือ
เยี่ยมมันเอาบา
มาหลอด
จากจิ้งจอกในนิยายกูกลายเป็นหมาวัดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเบิ้ม
ลอน
มามามาดิมาเฮ้ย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 
หูเลือดมันเท่าไหร่วะน่ะ
ชื่อเบิ้มครับ
เหี้ยไปเลือดมันเป็นบาร์โค้ดกันทั้งทีมเลยวะ ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยนิ่มสุด
โอ้โหเฮีย
กีตาร์กำลังไปวิ่งมาทางนี้
โอเค ดูมันตี
โซนป่านั้นไว้กูเอาปั๊มล่างให้
สู้ๆนะอาร์ต
ไปทำใจให้สงบก่อนก็ได้เดี๋ยว
เอ้ยเฮียไบอา
โอ๊ะใครมาเนี่ย
มาได้ไง
แล้วมึงมาไงเนี่ย
มาเร็วไอ้ทูทางนี้ไอ้ทูทางนี้ไอ้ทู
กูสายหมดเลย โอ้ I'm so sorry
โอ้ยเชนมาเชนมาเชนมา
โอ้ วงแต
แล้วกูอยู่ที่นี่เพื่ออะไรอ่ะไอเคนมึงไม่ดันป้อมไปวะไอ้เหี้ย
ก
<laughs>
แม่งรีบว้าลงมาเชียวนะไอ้สัตว์
เหี้ยเดี๋ยวมันโผล่ทางนี้แน่เลยไม่มีหวาดด้วย
ก่อนไว้ก่อน
หาไปหวาดให้หน่อยดิ
โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้
ได้เวลาฮีโร่
อ่ะกูเอามันออกไปให้กูเอามันออกไปให้มึง กูเอามันออกไปให้อ่ะพวกมึงจัดการเลย
เกิดส้นตีนอะไรขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ยโอ้ย
ไอ้อาร์ตเฮ้ยกีตาร์ตีมัน
กูต่อยแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ยเคนอ่ะไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน
กีตาร์มึงตีมันเข้ากีตาร์
อืมกูนี่แหละ
เออ
ไปตายเลยหนึ่งตัว วิ่งแล้วไปเร็วนี้ไอ้เหี้ยปลาปลาแซ่ปลาหัวหลอดหัวหลอดปลาเหี้ยอะไรปลาปลาปลาไป
มานี่ก่อนมานี่ก่อนไอ้โบ เออคิ้วมึงเร็วกว่ากูเลยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เหี้ยต่อยยัดต่อยเออ
ดันเลยดันเลยดันเลยไอ้ชิคกี้สี่ตัวได้เลย
จบจบไอ้เหี้ย
จบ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 มีเทเลมีเทเล
กี่โมงแล้ววะ
สิบสิบแปดสิบหกได้อารามตาหนึ่ง
ได้อลามตาหนึ่ง
เรารีดเวลาให้มีประสิทธิภาพที่สุด
เป็นเหี้ยอะไรเอาเฮ้ยต่อยไม่โดน
โอ้
มาแล้ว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 
ตั้งแรงมาก
มันกูโดนดูดกูโดนดูด
ตีบ้าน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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบังกูด้วยบัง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 
ช่างแม่งช่างคนตีบ้านไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลย
What the dog doing?
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ไอ้สัส
เอาเลยเอาเลย
ไอ้สัสตีช่วยกูตี
เออ ขวานไม่ตาย
ตีอยู่
ไม่ชนะแล้วบอย
มึงดูวายดิเฮียแม่งโยนจัด
เหี้ยเจ๊แม่ บังบัง
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้ทูไอ้เหี้ยมึงดูเห็นโล่วางอยู่ตรงนู้นมันมันมันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยไปด้วย เด้งเป็นลูกบอลเลยเมื่อกี้ ได้ดูเด่นเอลโก้มาได้
เอาดิ อืออุ้ยเฮียสไปเดอร์แมน
เฮ้ยลาฟิลี่เฮีย ลาฟิลี่ลาฟิลี่อ๋อ
เฮียให้แม่งก่อนว่ะ เราทีมเราก็มาทีมเราก็มาแล้วเอาแม่งดิต้าต้าเออไม่ใช่ต้าไอ้อาร์ตเอาแม่งดิ เอาได้หมาได้หมาหมาปัญญาอ่อนหมา
มา
What the dog
เฮ้ย
ปัญญาอ่อน
doing?
มันจะดึงกูมันจะดึง
มันดึง
มา
กู
เฮ้ยได้มาเหมือนกันฝั่งนู้นอ่ะ
ปะเนี่ย
ดึงกูเอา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 
แม่งแข่งกันดึง
อุ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยทำกูทำไมล่ะเฮ้ย
โดนใส่อาร์ตเฉย
โอ้
ไม่มีดึงไม่มีดึงนะจ๊ะ
Nice.
อุ้ย
ไป เอาไปจากเพื่อนกูก่อน
ขอตีทีนึงขอตีทีนึงตัวเมื่อกี้ขอตีทีนึง
เฮ้ยช่วยกูด้วย
อาโดดมาอาโดดมา
อย่าตายเป็นรอบที่ส
เอ๊ะ เอ๊ะ
อง
อาโดดมา
โอ้โห
อย่าตายเป็นรอบที่สอง
โอ้ยอันหนีอันหนี
อยู่ข้างหลังนะกูอยู่ข้างหลังนะ ใครใครจะดึงใครจะอะไรก็เชิญเลย
เคล็ดลับของเตี่ย
ไม่มีอะไร
ฮะ
คือไม่มีอะไรเลย
สวยต่อ
เฮ้ย
นี่ไงสัตว์
หกนาทีแล้วทุกคนเร่งมือเขาอีกเราเหลือเวลาอีก <coughs> ไม่กี่นาที
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยตรงนู้นมีคน
เอาเฮ้ยตัวพี่
อ้าว
ไอ้ฮัทปัดเข้าพุ่มไอ้
เขา
ไออาร์ตทำไมทำ
ฮัทปัดเข้าพุ่ม
โดน
งี้วะ
กูโดนกูโดนกูโดนปุ้มอ้าวเฮีย มาจากไหนวะ มาแล้ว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  เอามาคนเดียวมาสักคนดิต้าเอามาสักคนดิ
เอาไม่ได้ ตาย
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย อย่ายุ่งกับกูไอ้สัตว์โอ้ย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 เอาไปเลย อย่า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 
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไอ้อาร์ตวิ่งไล่ป่าเขาอะ
มีคนในพุ่มคนนึง
อย่าเข้ามา
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้ ย
อย่าเข้ามา
อุ้ยไอ้เหี้ยมีคนบังให้
นี่
โอ้
นี่
ไง
ถูเอาจัด
เยี่ยม
Play was incredible. Manages to catch him out of the flash as well.
เอาตายดีโอ้
ติดติดพิษสุนัขบ้าตายไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยทูมันดึงดักเหรอ
เปล่ากูแค่เดินบังมือเฉย
เอามันติดด้วยเหรอถ้าเดินบัง
มึงอยู่ไอ้เหี้ยเด็กลูกบอลเลย
ติดติด
แมง
ไปเลยพลเยี่ยม
คนเยี่ยมจัดมาสักหนึ่งขอหนึ่งป๊อกคนเยี่ยม
ไปไหน ไม่มี
ทุกคนถอย
พลเยี่ยม
คนเยี่ยมอะไรเรียกแต่กู
พลเยี่ยม
เออ เออ
พลเยี่ยมกูใส่โล่
เออ
เอามันมาดิเอามันมาดิเอามันมาดิ ลากมาลากมาลากมา
โอ้โห อย่า
ไอ้นี่แฟนเหงาจัด
เอ็มบัก
เฮ้ย
เฮีย
เหี้ยไม่แตกเลยทีเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่นเกิน
โคตรเอาเนาะ
แม่นบ่
เอาว่าไปฆ่าใครมาไอ้เหี้ย
เฮีย
ไออาตายฮะ มาแล้ว
จะรับบอกเลย
ไอ้เหี้ยอาโดนพิษสุนัขบ้า
อืม
หมาคนเดียวเสร็จทั้งซอยเลย
ไหวไหวไหวเอาเฮน
เฮ้ยเสียวเสียวเสียวตอนสองเอา
เฮนสกิลเฮน
โอ้ยไอ้ต่องบ้าจัด
ช่วย เฮียเอา ต่อกูเอาจริง
ไปเดี๋ยวก็แค่นั้นอ่ะ
อย่ามาเก่งกับกูนะไอ้สัตว์
อะไรอะเฮีย
ดูดูกูคัดเลยช็อตนี้กูคัด
อ๋อยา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 
อัดวิ่งไปตายเลยอัดวิ่งไปตายเลยกูคัดเอง
เอาเลยเอาเลยมามากูมา กามูเมกา
กามีกามี
มาเก
เหี้ย
เอาเฮ้ยแล้วมึงจะดึงสนุกกูเพื่อ
ขยันดึงกันจังจริง
หายไปแล้ว
มานี่ดิ
เลียวชิเทงไค
領域展開。
เรียบร้อยไอ้สัส
เดี๋ยวกูกลางด้วยเดี๋ยวกูวิ่งไปกลาง
เฮ้ยอาณาเขตมึงแค่แปลกๆอาณาเขตแบบง่าย
แต่มันฆ่าคนตายนะเว้ย
อุ้ย
สวย
สวยกูดึงอีก
แล้วโดนด้วย
ไอ้ใหญ่สัตว์
เฮ้ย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 มาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สองก็มาสอง สองกด
เอากูอะไรเนี่ย
หมาในหมาใน
ทำไมหมามันกระโดดใส่
โอ้ยโอ้ยหมาล่อ
ไม่รู้
กูได้อะ
กู
กูไม่รู้กูไม่รู้
กูอยู่โคตรไกลเลยนะเว้ย
โอ้ย
W อะแม่งล็อกเป้าพุ่ง
เฮ้ยมึงเหลือเวลาแค่สิบ
เป็นที่อะไรอะมึงอะ
สิบห้านาทีสิบห้านาทีต้องจบแล้ว
ไหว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 
ทันทันทัน
สิบห้านาทีต้องจบแล้วไอ้เหี้ย
สวย
ไปจัดมันดิไปจัดมันดิ กูซัด
กลางอาณาเขตไปแล้ว
ห้านาที
กูซัด
กลางอาณาเขตไปแล้ว
ต้องจบแล้ว
กูซัด ซัด กูซัด
ปิดเกมนี้ด่วน
ต้องจบแล้วต้องจบแล้วไอ้เหี้ยสิบห้านาที
ซัด ซัด
พระศิวะโนหนึ่ง
โอ้ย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 อย่านะ
เดี๋ยวมันเดิน
ไอ้
กูซัด
ถอยกลับไป
ตาโหดไปไอ้ตาโหดไปไอ้ตาโหด
ซัด
อืม
ไป
มึงโดนอาณาเขตกูเฮีย
เดี๋ยวตายค่ะ
อันนี้กดโจปะครับ
ทำยังไงเนี่ย
เร็วสิบห้านาที
อันมึงก็แบกดี
โอ้ยกูทำได้ไหมล่ะไอ้เหี้ย้
ทำได
ไอ้กูซัดกูซัดจริงเพื่อนกูบอกให้แบกเพื่อนกูบอกให้แบกมาดิเหี้ย โอ้ยโอ้ย
มาแล้วกูมาแล้ว
มาแล้วลูกจ้า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ไปน้องเข้าไปเข้าไปไม่ใช่ตัวนี้อ่ะจะไม่เอาไอ้เหี้ยนี่
ออกไป
ออกมาจากกู
กูมาเองกูมาเอง
โอ
เอาให้หมดเฮเดสเอาให้หมด
้
ตีมัน
เอาให้หมด
ย
ไอ้สองตีมัน
เฮเดสเอาให้หมด
อันนี้ต่อยมัน
เออ
เออ
เออไอ้เต้ามาไอ้เต้ามาจาก
สวย ดีไงมึงดูมึงดูข้างหลังไอ้ตั้ง
ตาคุบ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 ไอ้คุบ นี่นี่นี่
ได้เต้าออกมาจากการการอาณาเขต
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
ไป
เร็วเร็วเร็ว
What the dog doing?
เอ้า
เนาะ <laughs>
ไอ้เหี้ย
ตี
อะไรวะ
มึงใส่เกียร์
สักที
โอเค
ก่อน
แวะหน่อยแวะหน่อย
เออชิ้นนี้ตีบ้านเลย
จบ
ลูกจ๋า
คิดถ้าถ้าเราเกิดกลางอาณาเขตพร้อมกันสองคนจะเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงจะไม่มีอาณาเขต
มันจะไม่โดนนะดิเพราะว่ามันจะเข้าไปในอาณาเขตกู
ลบล้างกัน
ยิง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 
เฮ้ยหมามันใส่มึงงอ
มันไหวเหรอ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โดนลวงไอ้เหี้ย
ต้ามานี่ก่อนต้าต้ามานี่ก่อน
เรามาดิก่อน
กดกดกด
มาดิก่อน เออ
เอ้ยมันคิดจะลุมตัวแบกเราไอ้เหี้ยเอาแม่งดีเอาแม่งดี
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
กลางอาณาเขต
เฮ้ยกูก็มีอาณาเขตนี่หว่ากูลืมไป
ระเบิดไอสัตว์ระเบิดระเบิดบอกเลยระเบิด
เออ
กลางอาณาเขต
ไอ้เหี้ย
สนามมวย
เอ้ย
สนามมวยเอ้ย
เล็บไลท์กูไนท์
ช่วยไม่ช่วยกูตีป้อมหน่อยเหรอ
เอ้าโดนพิษเนี่ย
ฮิตเดียวแตกนะ
เข้าไปไหนเข้าไปไหน
กูเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะเว้ย
ได้หมามันมาหนึ่งได้หมามันมาหนึ่ง <laughs> ได้ลูกมันมา
อย่าตีกูกูบอกว่ามึงอย่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยสิบห้านาทีสิบห้านาที
หายไปแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
ไหวไหวสิบห้าทีไหวชิวชิว
ของเราเข้า
ไอ้ต้าอย่าตายต้าอย่าตายความหวังของทีมต้าต้ามันคือ
ตายอะตายตายอะตาย
กำลังไปกำลัง
ความหวังต้า
เร็ว
ไปกำลังไป
แข็งไว้แข็งเร็ว
ตาชิวตาเออตาสวย
ตาตาเก็บให้หมดตานั่นแหละ
กา
เออ
ไป
อาณาเขตกาอาณาเขต
นั่นน่ะทุบมัน
สวยตา
เออ
อืม
เอาแม่งหมดตาเออ
เออตาเอาไปหมดไอ้เหี้ยจะได้ตีป้อมสักทีจะได้จบ
เฮ้ย pentakill
เพนต้าตาเพนต้าแล้ว
จบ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 
pentakill penta
เพนต้าแล้วตา ไอ้ตาถูกไม่เข้าเหี้ย
เฮ้ยกูมาช่วยแล้วกูตีแรงกูแตง
แตงลี
แตง
มึง
อะไรอ่ะ
แตงลี
มึงแต่งดีมึงแต่งดีมึงแต่งดี
กูเติมกูเติม damage แล้วกูเติม damage แล้วกูเติม damage แล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เพนต้าเพนต้าตาเพนต้า
ไม่ได้เหี้ยนานไป
มันตีกูมันตีกูได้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 ไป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 ไอ้เหี้ยตีบ้านตีบ้าน
เออ ไม่ได้ด้วยเฮียนานเกิน
เอาเหี้ย
ตีบ้านตีบ้านไอ้เหี้ยไม่เอาเพนต้องเพนใต้เหี้ยตีบ้าน
บาแรกบาแรกบาแรก
ตีไปตีก่อนไปตีก่อน
ตีก่อน
ไอ้เฮีย
ไปเกิด
จบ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 ช่างแม่ง
ตัวกูโบเคนเกิน
ตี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  โอ้ยเหี้ยอะไรตั้งเข้าไป คำสั่งไป
โอ้ยเฮีย
ไอ้ตามันโหดไปตามันโหดไป
ตากูฮิวตาตาอย่ายุ่งกับเพื่อนกูดิ
มึงฮิวไง
กูให้มานามมึงด้วย
โอ้ขอบคุณนะ
โอ้พ่อมึง
ใครอะใครอะใครอะ
ใครมาข้างหลังอ่ะเออชิต อ๋อมันเอากู
หมาถูกเรียบร้อย โอ้ยไอ้เหี้ยมันเอากู
มันจับปลาสองมือมันจับปลาสองมือ
อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ
เหี้ยมึงสิบนาทีสิบนาที
อ๋ออย่าสวยสวยสวย
หนีไปอาร์ตอาร์ตหนีไปกูอยากโดนคนเดียว
สิบนาทีสิบนาที สิบนาที
ฮะ
แต่ตีคนเดียวหรอ
กดยอมสิบนาทีกดยอม เอางั้น
มึงทำได้โบกูก็ทำได้เหมือนกัน
ไอ้เชี่ยแจ็คมึงเลิกทุบบ้านกูดิ
เออยี่แจ็คแม่งดูบ้อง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 
ยี่ไปกองไปกองไป
มันมี พรีเซนต์ งานเหมือนกันปะวะไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เชี่ยกลุ่มไหนกลุ่มไหนเนี่ย
มึงกลุ่มไหนเนี่ยสัตว์
กูขอก่อนไอ้
ก็กลุ่มใส่เนี่ย
เฮียแค่เต้าออกมา
มันมันเร็วต้าเร็วเร็วเออ
เราก็ชนะแล้วน่ะ
ดัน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 
ดูดิ
ต้องตายพยายามนะจ๊ะ เออ
หน้าที่ก็คือปกป้องไอ้ต้านะให้ไอ้ต้าเซฟหมด
ดันดันดันไม่ต้องตีคนนะตีตีบ้าน
หน้าที่
แค่นั้น
ตีบ้านปล่อยไอ้ต้ามันตีคนไป
บ้าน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 
เออ พวกมึงแม่งเจ๋ง
เหี้ยชนะได้ชนะได้ไปเร็ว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 
เอ อเออแล้วจะเจอ
กูตีบ้าน
ตีแต่บ้านไม่ต้องสนใจคน
กูมาละเออ
กูตีบ้านในนี้
ตีเลยตีเลยตีเลย
กูตีบ้านใน
เออ
ไอ้ดาวคิดออก
อาณาเขต
กูขอ present นะไอ้เหี้ย